ภารกิจของเราในวันนี้คือการ ปลดต้นแตงกวาลงค่ะ นี่ แตงกวาเราก็ได้ทำการตัด ตัดโคนเขาออกแล้วนะคะ เขาก็จะเหี่ยวทิ้งไว้หนึ่งวันเขาก็จะเหี่ยวแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมาทำการปลดกิ๊บ
รอบนี้แตงกวาของเราก็เก็บมาทั้งหมดสี่เดือนแล้วค่ะ ทุกคนก็ถึงเวลาที่ต้องรื้อเต็มที่แล้วนะคะ ส่วนนี้เป็นสวนแตงกวาที่ปลูกในโรงเรือนนะคะ อยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ อันนี้คือแตงกวาในฤดูหนาวนะคะ ที่เกาหลีเขานิยมปลูกกันตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงเมษายน ถ้าเกิดดูแลรักษาดีๆก็เก็บได้นานจนถึงเดือนมิถุนาก็มีค่ะ แล้วแต่สวนนะคะ ปลูกกันทีนึงเนี่ยเก็บได้นาน เจ็ดถึงแปด เดือนเลยค่ะทุกคน แต่รอบนี้ที่สวนของเรารื้อไว้ก็เนื่องจากเราปลูกในกากมะพร้าวค่ะทุกคน ไอ้ที่เห็นขาวๆเนี่ยค่ะ ที่ไม่ปลูกลงดินเพราะว่าดินเขาเสื่อมสภาพ เพราะว่าเราปลูกติดต่อกันเป็นเวลานานหลายปีแล้วค่ะรื้อออกใหม่ปุ๊บก็ปลูกอันใหม่เข้าไปปั๊บเลยค่ะ ไม่มีโอกาสให้ดินเขาได้พักผ่อนเลย ทีนี้เถ้าแก่เขาก็เลยลองหาวิธีดูนะคะ ก็เลยได้กากมะพร้าวมาลองดูค่ะ
ปลดทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งหมดนี้เลย นู่นยาวไปสุดลูกหูลูกตานู่นเลยค่ะ เมื่อเราปลดเสร็จหมดแล้วนะคะ จะทำการหอบออกไปทิ้งข้างนอกค่ะ เนื่องจากแต่ละแถวมันจะมีขนาดยาวมากๆนะคะ เราก็จะทำการ เนี่ยขยับ เอามันไปรวมกันตรงกลาง ไปรวมกันตรงกลางปุ๊บกองไว้ตรงกลางเสร็จนะคะ แล้วก็จะมีรางประกอบราง แล้วก็จะลำเลียงออกไปทิ้งตรงนู้นค่ะ นี่ ทิ้งข้างนอกนู้นนะคะ
ปลดไปปลดมาก็ผ่านไปครึ่งทางแล้วค่ะ ลาบเป็นหน้ากอง
เราเรียกว่ากิฟนะคะ นี่ มันจะหนีบงับกับเชือก ตรงนี้มันจะคมนะคะ ถ้าโดนนิ้วก็จะเจ็บ ฟันแหลมๆ ฟันแหลมๆนี่ก็จะหนีบกับเชือกไว้ นี่มันก็จะอยู่ ส่วนไอ้ตรงกลมๆนี่ก็จะ โอบกอดต้นแตงกวาไว้นะ ไม่ให้มันล้ม เนี่ยค่ะ ลักษณะแบบนี้ หนึ่งต้นมีกิฟสองตัว ปลดแล้วก็หนีบไว้เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยว ปลูกรอบหน้าเดี๋ยวก็ได้ใช้อีก
โรงเรือนนี้ก็ใหญ่กว้างมากค่ะ ทั้งหมดมี สิบสาม เฮาส์ เฮาส์หนึ่งจะมีสี่ร่อง รวมทั้งหมดก็เป็น ห้าสิบสอง ร่องค่ะ เขาก็กำหนดเวลาให้เราอีกแล้วค่ะ ให้เอาลงให้เสร็จภายในหนึ่งวัน มันจะเสร็จไหมคะเนี่ย ต้องเร่งมือหน่อยแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เอาบรรยากาศการทำงานของชาวสวนแตงกวามาฝากเพื่อนๆให้ได้รับชมกันเฉยๆค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกสาวหล่าด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ